สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาว GreatBiker ผมกลับเข้าสู่รายการ
อ่ะ
GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับผมก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณผม จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับผม
อ่ะ พูดถึง จี พี เอ็กซ์ นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับ
จ้ะ อันนี้โปรแรงเลย
โปรแรงนะครับเป็นการขยายเวลาโปรโมชั่นนะครับ
ครับผม
กับข้อเสนอสุดพิเศษนะสำหรับผู้ที่จับจองรถรุ่น
จ้ะ อืม
Max สามร้อย Max แล้วก็ Max สามร้อย จาก จี พี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า กันยายนก็คือ สิบห้า เดือนหน้านั่นเองนะครับ
น่า
ซึ่งสิทธิ์เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเฉพาะผู้ที่จองออนไลน์เท่านั้น
นะ
อ่าผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอ็กซ์ ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ
ครับผม
จะได้รับ Gift Voucher นะครับ ส่วนลดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ไอ้ยะ
อ่าซึ่งตัวรถเนี่ยรุ่น Max สามร้อย จะมีราคาขายอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
อืม
และรุ่น Max สามร้อย Max เนี่ยจะขายอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท
นี่ถ้าเกิดว่ารวม gift voucher ปุ๊บลดราคา
ก็ จากตรงนี้ลงไป
อีกหมื่นหนึ่งก็เหลือหนึ่งคันไม่ถึงเก้าหมื่นบาท
อ่า ไม่ถึงแล้วก็ประมาณแปดหมื่น
อ่า
กว่าบาทเท่านั้นนะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็รถเนี่ยนะครับสามารถเลือกรับได้ที่ตัวแทน
ครับ
จี พี เอ็กซ์ ใกล้บ้านได้ด้วยนะฮะอ่า
โอ้มีสาขามากมายใกล้ๆบ้านท่าน
ก็คืออ่าไปจองออนไลน์แล้วก็อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรก็เลือกรับรถได้ที่ใกล้ๆบ้านได้เลยนะครับ
อืม อืม
ตรงนี้
ครับผม
อ่ะกลับเข้าสู่หัวข้อหลักที่จะทอล์กกันในครั้งนี้นะฮะ
ครับผมยังเป็นเรื่องราวของโมเดลใหม่ที่กำลังจะมาถึงในประเทศไทย
อ่ะ นะครับ
เร็วๆนี้อีกสองรุ่นจากค่าย Yamaha ครับผม
ใช่ฮะ Yamaha ปีนี้เนี่ยนะครับพวกเขาได้วางโควต้าในการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สำหรับประเทศไทยนะครับสี่
จ้ะ จ้ะ
โมเดลด้วยกัน
ซึ่งไปแล้ว
ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาก็ไปแล้วสอง
อืม
โมเดลนะครับประเดิมด้วย
ครับผม
All New Yamaha เอ็น Max หนึ่งห้าห้า
อันนี้ขายกระจาย
อ่ะขายกระจายนะฮะ แล้วก็อีกคันหนึ่งเนี่ยก็แรงไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับกับ New ดับเบิลยู
อืม ใช่กับเจ้า
อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์
อันนี้เป็นแนวใหม่เลย
แนววิบากนะครับเต็มตัวนะครับ
ฉีกไปเลยนะ
คันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสร้างสถิตินะครับในการจองที่รวดเร็วมากๆนะครับ
ครับ อืม ใช่ สองร้อยคัน
สองร้อย คันนะครับ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะ
อืมใน ใช่ฮะ ครับผม
ทีนี้เท่ากับว่า Yamaha ในประเทศไทยจะเหลืออีก
จ้ะ
สอง โมเดลด้วยกันที่จอจะเปิดตัวนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยแน่ๆละก็คือ
อืม
New เอ็ม ที ศูนย์สาม เนี่ย
ใช่
ผมมองว่าไม่พลาดไปจากนี้แน่นอนนะครับ
อันนี้รอนานแล้วเหมือนกันนะเอาจริง
รอนานแล้วคือที่ต่างประเทศนะครับ
เออ
ได้เปิดตัวไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ถ้ายุโรปก็ปลายปีที่แล้วด้วยอืม
ใช่ใช่ครับผม รุ่นนี้เนี่ยใช้ base on เดียวกับ
อืม
วาย แซด เอฟ อาร์ สาม นะฮะ
อ่าใช่อาสามตัวใหม่
ซึ่งอาร์ สาม ตัวใหม่ก็ขายบ้านเรา ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับเครื่องยนต์เดียวกันนะฮะ
อืม อืม อ่าเครื่องยนต์นี้คือเป็นบล็อกเดิมจากรุ่นก่อนนั่นแหละแต่ปรับนั่นปรับนี่ปรับนู่นปรับนี่ใหม่นะ
ครับ อ่ะ ใช่ฮะ
อืม
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Upside Down หน้า
อ่า
เป็นครั้งแรกของตระกูล เอ็ม ที ศูนย์สาม ที่มีการใส่มาให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของตัวเฟรม subframe เนี่ยก็มีรายละเอียดที่แตกต่างจาก
อืม
อาร์ สาม อยู่เหมือนกัน
อืม
คันนี้เนี่ย ถ้าถ้าจะช้าที่สุดเนี่ยก็ไม่ควรจะเกินงาน Motor Expo
ก็ประมาณพฤศจิ
ปลายพฤศจิกา
พฤศจิกาอืม
นะฮะ หรืออาจจะก่อนหน้านั้นต้องต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า อาจจะเปิดตัวก่อนหน้านั้นแล้วไปจองกันในงาน
ประมาณนั้นแต่อีกหนึ่งรุ่นเนี่ย
เออ ครับ
ที่ตอนแรกๆในช่วงต้นปีหลังจากที่ทราบกันมาว่า Yamaha จะเปิดสี่รุ่นด้วยกันเนี่ย
อืม อืม ครับ
หนึ่งในสี่เนี่ยถูกมองว่าเป็นตัว
อืม
New ทรีซิตี้ สามร้อย
อ่า
อ่าก็คือรถ Big Scooter ในคลาสสามร้อย
อืม
แบบมีสามล้อด้วยกันนะครับ
ใช่ เป็นล้อคู่หน้ากับล้อหลังเดียว
ใช่ฮะเครื่องเดียวกับ
อืม
X-Max สามร้อย นั่นเอง
ครับผม
คันนี้เนี่ยนะครับเปิดตัวไปที่งาน อี ซี เอ็ม เอ Show ปี สองพันสิบเก้า
อืม
ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แต่ทีนี้เนี่ยล่วงเลยมาจนถึงช่วงประมาณครึ่งปีหลังละตอนนี้นะฮะ
อ่าใช่
กระแสข่าวก็ยังไม่ได้ร้อนแรงมากเท่ากับตัว เอ็ม ที ศูนย์สาม หรือว่ารุ่นอื่นๆที่เปิดไปแล้วนะฮะตามการวิเคราะห์กัน
ใช่ ครับ อืม
อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยรถรถแนวนี้ในสามล้อเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม
ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย
อืม
อาจจะยังไม่ค่อยบูมมากเท่าไหร่หรือเปล่า
อ๋อใช่ก็ต้องย้อนกลับไป
ครับ
ในช่วงเวลาหลายปีมาแล้วนะครับ Yamaha เขาก็เบิกตลาดนี้ในประเทศไทยไปแล้วกับเจ้า
อ่า
Tricity หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อน
นั่นเป็นตัวแรกสุดเลยนะ
ตัวแรกสุดเลยแล้วก็อัพซีซีขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
อ่า ครับผม
อืมซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังขายกันอยู่
ก็ยังขายกันอยู่
ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะฮะ
จริงๆแล้วอ่าตัวตัวหนึ่งสองห้าสมัยที่เปิดตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการฉีกแนวตลาด
อ่ะ อืมอืมอืม
นะฮะ
ค่อนข้างฮือฮานะตอนนั้น
ฮือฮาอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับบ้านเราในตอนนั้น
อืม อ่าใช่ ใช่ใช่
แต่อาจจะเป็นด้วยจริตของคนไทยอ่ะที่ที่อาจจะมองว่าอ่ะมันเป็นรูปทรงที่แหวกไปนิดหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าสองเนี่ย
อืม อืม
ยังไม่เก็ตว่าไอ้เรื่องของ
ความสะดวกสบายอาจจะประโยชน์ของมัน
อ่ะมันมันมันจะมันจะมีประโยชน์มากกว่ารถสองล้อปกติยังไงบ้าง
เออ อ่า
บางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยมันสามารถเอียงล้อได้นะไม่ได้ว่าเลี้ยวแบบ
อืม เอียงได้ เออ ซาเล้ง
เลยซอนเล้งอะไรอย่างนั้นด้วยด้วยด้วยแกนแกนอ่า
<laughs>
Leaning Multi View ของ Yamaha ที่ทำมาเนี่ย
ใช่ ใช่
ล่วงเลยมาจนถึงตัว Niken ที่ใช้
อ่า
based on อ่าตัว
เอ็ม ที ศูนย์เก้า
เอ็น ที ศูนย์เก้า นะฮะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มแล้วกันนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่แน่ว่าอาจจะด้วยเหตุผลเราต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย
อืมอืม
เลยทำให้อ่า Tricity สามร้อย อาจจะยังไม่มาปรากฏตัวในบ้านเราปีนี้
เออก็เป็นไปได้
อ่า นะครับแต่ทีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีกระแสข่าวที่มาแรงมากๆจากทางฝั่งอินโดนีเซียนะฮะ
อืม อ่า ครับ อีกแล้วนะ
อ่าต้องต้องอินโดครับเพราะว่า Yamaha ในในคลาสเล็กเนี่ยก็คือส่วนมากก็คือผลิตในอินโดนีเซียทั้งนั้น
อืม ใช่บ้านเราก็ import มาซะเป็นส่วนใหญ่นะอืม
ครับ ก็คือข่าวคราวของ All New Yamaha Aerox หนึ่งห้าห้า นั่นเอง
อันนี้ผมย้อนไปนิดนึง Aerox เปิดตัวครั้งแรกนี่ประมาณกี่ปีละ
อ่ะ Aerox เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกสุดเลยใช่ไหมครับก็ต้องอ่าย้อนไปโอ้ประมาณอ่าสี่ปีใช่ครับมีประมาณสี่ปีบวกลบเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนนะครับตัวตัว Aerox เนี่ย
อืม ใช่ เออ ใช่ อืม
ซึ่งนับด้วย Life Cycle ของ Product แล้วเนี่ย
ใช่
มันก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ถึงกาลเวลาแล้ว
และที่สำคัญก็คือเพื่อนร่วมคลาสอย่าง
อืม
All New เอ็น Max ก็เปิดตัวกันไปแล้วด้วยนะครับ
อ่าใช่อันนี้ก็ all new ไปแล้วด้วยนะ
อ่า All New กันไปแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งกระแสข่าวจากทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยได้บอกว่าณปัจจุบันนี้นะครับก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ย
ครับ อืม อ่าตอนนี้สิงหานะอืม
มีการทดสอบ All New Yamaha Aerox ตัวใหม่เนี่ย
อืม
กันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีภาพ
อืม
spy shot ออกมาณณวันนี้นะฮะยังไม่มีแต่ว่าหลายๆสื่อเนี่ยลงข่าวเหมือนกันว่ากำลังทดสอบกันอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของ All New Aerox เนี่ยน่าสนใจนะฮะ
อ่า
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาแหละแน่นอนมันต้องเปลี่ยน
อ่ามันมันจะมาแบบอาจจะมาแบบใกล้เคียงของเดิม
นะฮะ น่าจะน่าจะแนวแนวการดีไซน์ไม่ฉีกมาก
ไม่ฉีกมากผมก็มองว่าไม่เสียไม่ฉีกมาก
เทียบ เทียบกับตัวเอ็น Max อะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ฉีกไปจากตัวแรกมากเท่าไหร่นักนะครับ
อ่าอ่า มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันนิดหน่อย
นิดหน่อยนะฮะ
อืม
Aerox เนี่ยน่าจะเป็นอ่า
อืม
sport automatic ที่เน้นเน้นดีไซน์แบบทันสมัย
อ่า โฉบเฉี่ยวเลย
โฉบเฉี่ยวเน้น target วัยรุ่นชัดเจนอะเอาพูดตรงๆนะฮะ
อ่าเอาเป็นแบบมีสันมีคมมีแบบมีเหลี่ยมชัดเจนนะ
อ่า แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเส้นสายเรื่องของของไฟแหละผมว่าไฟเป็นส่วนที่มันชัดที่สุดที่มันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไฟหน้าไฟท้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออ อืม มันเป็นมันเป็นหน้าต่างนะของของแบบการสร้างแรงประทับใจกับผู้บริโภคนะ
ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อืมใช่
ประเด็นต่อมาก็คือ เวอร์ชั่นของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
อืม
น่าจะมีระบบ Y-Connect มาให้
อันนี้ก็ เชื่อมโยงจาก เอ็น แม็กซ์ ด้วยเพราะเอ็น
เอ็น Max ตัวใหม่นะฮะ
แม็กซ์ ตัวใหม่ที่อินโดเขามี Y-Connect ให้
อ่า
อืม
ก็เป็นแอปพลิเคชันเนาะที่เชื่อมต่อหน้าจอแสดงผลของตัวรถกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราผ่านทางบลูทูธนะครับ
อืม ใช่ใช่ ครับผม
พวกอ่าโทรศัพท์เข้า
อ่า
ข้อความอะไรต่างๆเราเนี่ย
พวก notification ต่างๆอืม
ที่เราจะตั้งอ่า รวมไปถึงการแจ้งเตือนการเช็คระยะ
อ่า
การแสดงเรื่องการผิดปกติของตัวรถอะไรแบบเนี้ยมันก็คือจะแจ้งเตือนที่หน้าจอของตัวรถเลยนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ traction control
อืม
อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าโอเคแต่ว่า เอ็น Max มีมาให้นะครับแต่ทางแหล่งข่าวเนี่ยก็ได้
อืม
คาดการณ์ว่า
ครับ
Aerox ตัวใหม่ก็น่าจะมีมาให้ แต่อย่าลืมเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
range ราคาของ Aerox กับ เอ็น Max อ่ะ มันยังมีความแตกต่างกันอยู่
เออ
ซึ่งซึ่งโอเคแหละว่า Aerox กับ NMAX เนี่ยมัน based on เครื่องเดียวกันก็จริง
อืม
แต่ว่าตัวเฟรมตัว
ใช่
fairing
อ่า
องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันยังมีความแตกต่างกันอยู่
ใช่ถูกต้อง
นะฮะอ่ะก็น่าสนใจว่าถ้าเกิดว่าจะมี traction control ติดตั้งมาให้ที่ All New Aerox จริงๆเนี่ย
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
นะ
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเครื่องยนต์ที่มีการปรับปรุงมาใหม่อิงตาม
อืม
NMAX เนี่ยก็ก็ลูกเดียวกันนะฮะมีมีการปรับในเรื่องของการขยายห้องเครื่องให้ทำงานได้
อืม อ่า
flow ขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ
ครับ อืม
เรื่องของ วี วี เอ ก็ต้องมีอยู่แล้วมันมากับเครื่องอยู่แล้วอ่านะครับแต่ว่า
อันนี้เป็นยืนพื้นนะ อืม
ประเด็นที่อ่าน่าน่าน่าสนใจจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือในเรื่องของระบบเบรกอ่ะ
ครับ เออ
Aerox เนี่ยเริ่มเดิมทีเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันอินโดหรือว่าเวอร์ชันไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็ดรัมเบรกด้านหลัง
ถูกต้อง ต่อให้เป็นเวอร์ชันอะไรก็ตาม
อะไรก็ตามเวอร์ชัน เอ บี เอส ก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็คือมีเอ
เออ
บี เอส ที่จานดิสด้านหน้าแล้วก็
เป็น single channel
อ่าด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกอยู่นะฮะ
ใช่
แต่กระแสข่าวบอกแล้วนะครับว่า All New Yamaha Aerox รุ่นใหม่เนี่ยจะใส่ดิสเบรกมาให้ทางด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วย
อืม อืม ไอ้
นะ
ยาอืม
ซึ่งเอ้ยมันโอเคมากๆกับรถที่เป็นแนวสปอร์ตสกูตเตอร์อย่างนี้เนี่ย
อืม เออ สปอร์ต เอ ที ควรจะมีนะเอาจริงๆเออ
ควรจะมีใช่ไหมอ่ะทีนี้มันจะเป็นดิสเบรกหน้าและหลังแล้วนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของไฟเลี้ยวอ่ะ
อืม อ่ะ ไปเลี้ยวยังไงฮะ
ไฟเลี้ยวตัวเดิมจะเป็นฮาโลเจน
อ่ะถูก
ตัวใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้ว
อ๋อ
อ่า
ก็ตามสมัยนิยมนะ พูดถึงนะ
คือเรื่องของไฟส่องสว่างหน้าหลังเนี่ยมันเป็นแอล
อืมแอล
อีดีอยู่แล้วแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเดิมเป็นฮาโลเจนแต่ตัวใหม่เนี่ยจะเป็น
อีดีใช่ อืม
แอล อี ดี แล้วนะฮะ
เออ เออเออ
ก็ถือว่าเออ modern ขึ้นนะ
modern ขึ้นอย่างหนึ่งคือ แอล อี ดี เนี่ยเขาอายุการใช้งานยาวกว่า
อ่ะยาวนานกว่า
มันทนกว่านะเอาง่ายๆอ่า
ประหยัดพลังงานกว่า
ใช่
นะฮะซึ่งก็ทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีอายุยาวขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งนะฮะ
อืม อ่าใช่ครับผม
ตัว Aerox เนี่ยทดสอบกันที่อินโดนีเซียตอนเดือนสิงหาตามกระแสข่าวแล้วก็มีการแจ้งว่าในเดือนกันยายนเดือนหน้าเนี่ยจะมีการเปิดตัวนะฮะ
อืม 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 โหถือว่าเร็วมากนะ เอาจริงๆอืม
ถ้าจริงๆก็ถือว่าเร็วเพราะว่าเทียบกับ NMAX เนี่ย
ครับ
ตอนปีที่แล้วที่อินโดนีเซียเนี่ยเปิดตัวในเดือนธันวาคมนะฮะ
โอ้เขา test มามันจะเป็นปี
อันนั้นอัน test นานมากแต่อันนี้เนี่ยเข้าใจว่ามันมันมีเป็นแบบ
test นานจริง
based on มีมี
อ่ามันมี
know how จากตัวนั้นอยู่แล้ว
มันมี info มาแล้ว มาจากของ
อ่า
NMAX อยู่แล้ว
ผมว่า NMAX ที่นานเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของ traction เรื่องของอะไรที่เขาทำกันมามันใหม่มัน
มันใหม่นะมันใหม่จริงๆอืม
มันเป็น ครั้งแรกในซีรีส์หนึ่งห้าห้าของ Yamaha เลยนะครับที่ทำตรงนั้นมา
อืม อืม อืม
ทีนี้พอมันมีทุกอย่างแล้วเนี่ย Aerox เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าโอเคเอาตรงนั้นอะมามาใช้
ยกกระบี่มาเลย
ยกมาเลย
อืม
เพราะว่าเฟรมของ Aerox ก็น่าจะเป็นเฟรมเดิมไม่ไม่น่าจะแตกต่างอาจจะเปลี่ยนแค่ fairing ด้านนอกนะแต่ตัวตัวเฟรมเนี่ยผมยังเข้าใจว่าเป็นเฟรมเดิมนะครับหลักๆแล้วนะ
อ่า อ่าอ่า ตัวเฟรมหลักอะนะอืม
เพราะฉะนั้นแล้วมิติรูปร่างของมันเนี่ยน่าจะไม่ต่างจาก Aerox ตัวปัจจุบันเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ทีนี้อินโดจะเปิดตัวกันยายนนะฮะ
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
มองแล้วมีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวที่จะมาเปิดตัวในช่วงประมาณ ปลายพฤศจิกายนหรือว่าช่วงเดือนธันวาคม
ธันวาเพื่อให้มันครบสี่คันตามที่ Yamaha เขาบอกไว้
ใช่ครับ
อืม
นับดูนะฮะ
ฮะ
อ่า เอ็น แม็กซ์ เปิดที่อินโดครั้งแรกธันวามาไทยก็ประมาณมีนาก็ประมาณ
มีนาอืม
สามสี่ เดือนประมาณนี้นะฮะ
อ่าประมาณนี้อืม
อันนี้เปิดกันยา ถ้าเปิดกันยาจริงนะ ตามกระแสข่าวเนี่ย
อ่า
ก็นับไปกันยา
ตุลา
ตุลาพฤศจิกาธันวา ก็ประมาณเดียวกันเลยประมาณสามสี่
ก็สี่เดือนธันวา
เดือนเหมือนกันช่วงช่วงนั้นนะฮะ
เออ เออ
เป็นไปได้สูงอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
อืม
ในงาน Motor Expo เนี่ย มันก็คือเหมาะจะเป็นเวทีในการเปิดตัวตัวนี้ไม่น้อยเหมือนกัน
อืม ใช่
ต่อให้
อืม
Yamaha เองเนี่ยจะเปิดทั้ง
อืม
สอง รุ่นทั้ง New เอ็ม ที ศูนย์ สาม แล้วก็ All New Aerox ในงานเดียวกัน
ก็ไม่ชนกันนะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อ่ะมันคนละคลาส
อืม
คนละแนวทาง
คนละคนละ segment ด้วยนะพูดถึงนะ
คนละ target คือคือ คือมันสามารถโปรโมทพร้อมกันได้
อืม เออใช่ใช่ใช่
นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ครับ
คาดว่าในเดือนหน้าเนี่ย ถ้าเป็นตามกระแสข่าวเนี่ย
อืม
เราจะได้เจอกับเวอร์ชันของอินโดนีเซียกันแล้วนะครับแล้วก็
อืม อ่าก็ต้องรออีกประมาณสักสามเดือนถึงสี่เดือน
อ่ะ ก็จะมีเวอร์ชันบ้านเรา
อืม
แล้วก็นั่นแหละฮะ
ครับ
เรามาดูกันว่าจะมีกี่รุ่นย่อย ราคายังไงบ้าง
อืม
ฟีเจอร์จะเหมือนหรือต่างจากของอินโดยังไงแต่
อืม อืม
แต่ถ้าอินโดเปิดเนี่ย ผมมองว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ บ้านเราในปีนี้โควต้าตัวสุดท้ายที่นอกจาก เอ็ม ที ศูนย์ สาม เนี่ย น่าจะเป็นเจ้า
อืม
All New Yamaha Aerox คันนี้แหละครับ
โอเคครับผมสุดท้ายนี่ผมต้องขอบคุณครับผม จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนในการเป็นรายการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่ๆจะไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge สนับสนุนรายการโดย